เรื่อง Hello Hello Neighbor แบบไม่ไปที่บ้าน Hello Neighbor เพราะกลัว เฮ้ย ตื่นสักที ง่วงเป็นบ้าเลย หนังสือยูนิคอร์นก็ยังอยู่ อ่านสักเล่มดีกว่า ไม่สิ จะต้องอาบน้ำกินข้าว ก็ดูทีวีดีกว่า อ้าว พี่ชายคงรีบมากละมั้ง ไปมหาวิทยาลัย ไปรับปริญญา งั้นไปเลยละกัน คุณบ้านทำอะไรอ่ะ อุ๊ย ทำอะไรอ่ะ ออกกำลังกายแดนเหรอ อืม มีคนมีอะไรกินบ้าง ไม่เห็นมีอะไรกินเลย เฮ้ย สงสัย แม่ไม่ได้ทำให้มั้ง แม่ไปเมืองนอก วันนี้เลย มา อาบน้ำกัน เทน้ำก่อน โอ้โห น้ำไหลแล้วน้อยน้อย ไปละ <sighs> กินข้าวดีกว่า อืม โอ้ย อิ่มมากเลย กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยลาแล้วกัน มาดูทีวีดีกว่า รายการนี้รายการโปรดเลย
Охей, я мирдаги, пардожа лаповать на мой накал, личисец. Гисёдня растует аредичная, зыбоблачная дуся по грабзонам, тенеля в шаном радокке.
ห้านาทีผ่านไป
И масса рахошая воность заносивимость.
เฮ้ย รู้สึกง่วงๆแล้ว
Рокбалисы, жумество и отгаи робких доран репта.
สิ เย็นนี้ต้องไปงานแต่งของเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนอีก มาเช็คดีกว่า ว่าพี่สั่งของอะไรมา เพราะอันเนี้ยเพิ่งไปรับให้หมาดๆเลย เราแกะกล่องก่อนนะ โอ้โห นี่มันมังงะวายนี่นา พี่ดูอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ โห อันนี้อะไรเนี่ย มังงะวายของดาบพิฆาตอสูร ไปดีกว่าไม่ยุ่งแล้ว เฮ้ย ตัดมาที่ห้องฉันบ้าง นี่มีมังงะยูนิคอร์นด้วย มีอยู่หลายอันเลย นี่ เป็นยังไงล่ะ อืม คนชอบมังงะเท่ด้วย อ่านบนเตียงดีกว่า <laughs> หนึ่งนาทีผ่านไป เฮ้ย เอาหนังสือไปเก็บดีกว่า เมื่อกี้เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย ภาคมั่วๆก็ได้อะ พี่ก็รีบเกิน ล้างจานดีกว่า โอ้โห วิ่งแบบสปีด เพื่อนบ้านทำไมไม่ปิดประตูฟะ โอเค อืม อุ้ย ตรงนี้มีไข่ดาวไหม โอ้โห ไข่ดาว ล้างจานก่อนละกัน ล้างแค่ของฉันของพี่ล้างแล้ว โอ้ย ลำบากเหลือเกิน ฉันเตี้ยมากเลย อืม อ่ะ ว้าว จานลอยได้ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว มาเลย อึ๊บ หนึ่งสองสาม อย่า อืม ต้องมาส่องเพื่อนบ้านแป๊บหนึ่ง ฉันจะต้อง ไปที่ห้องนอนเพื่อไปเอาโซดามาแช่ตู้เย็น ฉันเห็นโซดาด้วย นี่ไง หุย ตรงนี้ก็ตรงข้ามบ้านของ Hello Neighbor ด้วยเหรอ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ในบ้านมั้ง มา อันนี้คือน้ำส้ม โคตรซ่าเลย ตาแม่ประนอม เอ้ย นั่นมันน้ำพริกแล้ว อ่า อันนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้เลย ไป โอเค โว้ เดี๋ยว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  แช่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ไป โว้ย อ่ะ ได้แล้ว แบบคว่ำๆ ไปดีกว่า อยู่ไหนน่ะนี่ อย่าบอกนะว่าออกไปเดนอีกแล้วอ่ะ หรือว่าแดนในบ้าน เฮ้ย ต้องไปงานแต่งเพื่อน จะใส่ชุดสีอะไรดีล่ะเนี่ย อ่ะ โอ้โห แสบตา แต่ไม่เป็นไร ฉันว่านะ ฉันมีแว่นอยู่ในห้องใต้ดินนี่นา อืม นี่อะไรห้องนี้ นี่ไงแว่น ไม่ใช่กล่องสิ โว้อะไรอะอะไรอะ เดี๋ยวนะ โอเค พรุ่งนี้เราจะแคสเกม เอ่อ ยันเดเละด้วยนะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ S Mode โอ้แสงไฟบั๊กหรือเปล่าเมื่อกี้ มา เออ ฉันลืมไปเลยจะต้อง เอาหนังสือที่เกี่ยวกับนิตยสาร คู่มือการแต่งตัวไปงานแต่ง อืม เอ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มังงะวาย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ไม่ ตรงนู้นก็มีฮะ อู้ นี่ไง โอ้โห เลย หยิบ โอเค ปิด ที่ด้วย เสียงประตูโคตรหลอน โคตรดังอ่ะ ดูดิ โอ้โห มา อ่านหนังสือกันดีกว่า ไปอ่านบนเตียงก็ได้ อึ๊บ คู่มือการแต่งงาน เอ้ย ไม่ใช่ คู่มือการใส่ชุดสีของชุดงานแต่งของผู้ร่วม จะต้องเป็นสีแดง สีขาว แดงกับขาวงั้นเหรอ อึ๊บ เอาหนังสือไปคืนพี่ดีกว่า โห อึ๊บ นี่ วางไว้บนนี้ละกัน มา เกมนี้ไม่สามารถเช้าได้จนกว่าเราจะต่อสู้กับ Hello Neighbor นะ มามาส่องดีกว่า ว่าเขาอยู่ไหน มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ โอเค เราไม่เผือกละปะ โอ้โห เลย อืม มีอะไรกินอีกไหมนะ กี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ ห้าโมงเย็นแล้วเหรอ อืม อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ย ตกใจหมด ไม่ชอบหน้าเลยอ่ะ มา ฉันจะต้องแต่งตัว อย่าดูฉันนะ โอเค ตอนนี้ฉันก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีแดงกับสีขาว คู่มือมั่วปะเนี่ย Hello Neighbor ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่ ไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยอ่ะ คือแบบออกไปข้างนอกแล้วใจเต้นอ่ะ โอ้ พื้นหญ้าเต็มไปหมด โอ้ เราไม่สามารถไปตรงนี้ได้เหรอ ตรงนี้ได้ไหม อ่า เย็บ ได้ละ ตรงนี้ไม่เข้า เข้าไม่ได้เหรอ โอ้ และงานแต่งงานได้เริ่มขึ้น เฮ้ย เสร็จสักที หกโมงเย็นพอดีกว่าจะเสร็จป่ะ เข้าบ้าน ต้องเช็คก่อน ต้องเช็คก่อน รีบเข้าแล้ว ไป อุ้ย อะไรอ่ะ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด โอเค เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นสีเขียวเหมือนเดิม เข้านอนดีกว่า มี อี พี สองนะ นอน เช้าวันต่อมา เฮ้ย เอ้า พี่ก็รีบไปมหาลัยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เช้ามากๆ เฮ้ย ดูทีวีสักหน่อย เพลงนี้ฉันชอบมาก อืมอืมอืม อึบ อุ้ย เปิดวิทยุฟังสักไม่กี่นาทีดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่เพลงแฮะ กินข้าวก่อนดีกว่างอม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 โอเค เสร็จแล้ว ฉันจะต้องไปอาบน้ำแบบไม่ปิดประตูเพราะไม่มีคนอยู่ โอเค ไปละ ไม่ปิดประตูละ กินนมหรือกินน้ำโซดา โซดาละกัน งำงำงำอร่อยดี โอเค เสร็จแล้ววาง โอเคค่ะ สำหรับ Hello Neighbor นะคะ ก็ต้องรอ อี พี สองนะ บ๊ายบาย